สงกรานต์ที่ผ่านมาทัพื้นที่ภาคใต้ก็แน่นขนาดไปด้วยบรรดานักท่องเที่ยวหลักอย่างที่มาเลเซียและก็จีนนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้เนี่ยยังแน่นกันต่อกับการเปิดปางช้างโต๊ะบาลาที่จังหวัดนราธิวาสซึ่งถือเป็นปางช้างแห่งแรกในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับมีนักท่องเที่ยวมาชมความแสนรู้ของช้างวันละไม่ต่ำกว่าห้าร้อยคนแล้วครับ ได้กินกล้วยกินอ้อยกันทั้งวันก็ยังถือว่ายิ่งอิ่มหมีพีมันนะครับแล้วก็สร้างความสุขทั้งคนทั้งช้างไปด้วยกับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ปางช้างโต๊ะบาลาจังหวัดนราธิวาสนี่เป็นปางช้างแห่งแรกของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับตอนนี้มีนักท่องเที่ยวจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียมียอดคนมาเที่ยวไม่ต่ำกว่าห้าร้อยคนต่อวัน ผู้ดูแลปางช้างเล่าว่าแต่เดิมที่นี่เป็นสวนทุเรียนลองกองนะครับชุมชนสุไหงบาลานนี่เป็นทางผ่านการเดินทางด้วยช้างของเจ้าเมืองสมัยก่อนก็จะมาแวะที่นี่แต่สมัยนี้ช้างก็จะมีหน้าที่เอาไว้ลากไม้ซุงแล้วก็เดินขบวนออกงานต่างๆอย่างงานตาดีกางานแห่นาคจึงมีความคิดในชุมชนพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวร่วมกับพระอาจารย์เรวัตธีรสัทโธเจ้าอาวาสวัดเทพนิมิตรอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานีที่มีความคุ้นเคยช่วยเหลือกันกับพี่น้องชาวมุสลิมเป็นอย่างดีครับและยังเป็นหมอช้างด้วยชาวบ้านจะเรียกพระอาจารย์ว่าท่านเวาะเป็นคำนามเรียกแทนชื่อผู้เฒ่าผู้แก่ที่เคารพนะครับซึ่งท่านเองก็เป็นเจ้าของช้างถึงสี่เชือกด้วยกันจึงรวมตัวกันตั้งปางช้างเพื่อให้หมู่บ้านมีแหล่งสร้างงานแล้วก็เตรียมจัดให้นักท่องเที่ยวได้ขี่ช้างลงเล่นน้ำในคลองการนั่งช้างเวียนรอบสวนผลไม้ไปถ่ายรูปกันแล้วก็ไปอาบน้ำกับช้างป้อนอาหารช้างกันอย่างใกล้ชิด และชุมชนนะครับยังมีกิจกรรมแสดงปัญจักสีลัตของช้างแล้วก็คนมาให้ชมด้วยมีอาหารช้างอาหารคนเครื่องดื่มไว้จำหน่ายรวมถึงสามารถตั้งแคมป์ปิ้งย่างตามแนวริมคลองยะกังได้อีกด้วยครับส่วนควานช้างเนี่ยก็ใช้เด็กๆในพื้นที่เพื่อให้เด็กๆที่ไม่ได้อยากเรียนหนังสือได้มีงานทำไม่เป็นภาระของพ่อแม่ครับได้มีอาชีพแล้วก็รู้จักหาเงินอย่างรู้คุณค่าด้วย
เราเราเนี่ยมาในในทางว่าช้างของเรามี แล้วก็ ถ้าไม่มาก็ญาติญาติหลายๆคนมันก็ไม่ค่อยจะผสมผสมกันเท่าไหร่ มาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้เขา ให้เขารวมตัวกันตั้งความช้างขึ้นมา เพื่อให้หมู่บ้านของเราได้มีอะไรอะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะในคนในหมู่บ้านไม่ต้องไปเที่ยวที่ไหน คนก็ได้ปลูกอ้อยปลูก กล้วยมาขายที่นี่ คนในพื้นที่ ได้มาเที่ยวกันคนก็ได้ขายของกันสุดถนนคนขายของผมมีปางช้างคนเยอะ เปิดเมื่อวันรายอนี่สวยนะ
บูรณาการ
แปลงที่ไหนนี่สวยติดแม่น้ำเลย
บูรณาการ ทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่นก็
ไปไถนะ
จากที่ต้นลองกองเขาไม่เคยแต่งดอกแต่งอะไรก็ รอบนี้ชุมชนก็อาจจะมองเห็นค่าว่าลองกองต้องทำเป็นลองกองที่เป็นช่อ
ถ้าสวยก็ได้แพงหน่อย
จะได้ขายเป็นราคาแพงๆหน่อย เมื่อก่อนนั้นเขาคิดว่าตลาดไม่มีแต่ว่านี่ตลาดมาหาเราแล้ว
แต่ไม่ใช่ไปตามมีตามเกิดนะ
นักท่องเที่ยวมาก็เหมือนตลาดมาหาเราแล้ว แล้วก็ประกอบกับหมู่บ้านสุไหงบาลานี้จะมีกลุ่มเกษตรกร แล้วก็มีสถานที่เขาเรียกว่า
ติดลำคลอง
ศูนย์บ่มเพาะต้นกล้าชีวิต
ติดแม่น้ำ
เป็นศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับการทำเกษตร แบบใหม่ แล้วก็ใช้พื้นที่ที่ว่าง
พิกัดปางช้างโต๊ะบาลาจากนราธิวาสไปเส้นทางหลวงไปปัตตานีประมาณ แปด กิโลเมตรนะครับจะถึงโรงเรียนบ้านปูตะซ้ายมือก็จะถึงทางเข้าบ้านปูตะประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรข้ามสะพานรอยต่อบ้านปูตะกับบ้านสุไหงบาลาไปอีกนิดก็ถึงนะครับหรือว่าโทรศัพท์สอบถามกันได้ถ้าเผื่ออยากไปเที่ยว ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด สาม แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ปางที่นี่เปิดตอน เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ ชาวบ้านที่มา